สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบคนหนึ่ง ในเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานประเทศจีน ที่มีอาการป่วยเป็นไข้สูงยาวนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งในตอนแรกก็มีการคาดการณ์ว่าเด็กหญิงจะป่วยเป็นต่อมทอนซิลอักเสบ แต่จริงๆแล้วเธอป่วยเป็นโรคจูบ ซึ่งโรคจูบเกิดจากเชื้อไวรัสเอฟสไตน์บาร์ซึ่งเป็นไวรัสเริมชนิดที่สี่ของมนุษย์ ที่สามารถแพร่กระจายผ่านทางน้ำลายและเสมหะ และมีระยะฟักตัวอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และสามารถป่วยได้ตลอดทั้งปี พบมากในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว และเด็กเล็กที่มีความต้านทานต่ำก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้สูงมาก โดยปกติแล้วหากทารกติดเชื้อโรคจูบนั้น สามารถหายจากการรักษาได้ตามอาการ ซึ่งแพทย์แนะนำวิธีป้องกันโรคจูบดังต่อไปนี้ สิ่งแรกคือการให้กอดแทนการจูบ และต้องใส่ใจกับการฆ่าเชื้อและเรื่องภูมิต้านทานของเด็ก โดยเป็นการแยกภาชนะบนโต๊ะอาหารสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ให้ชัดเจน เพื่อเป็นการป้องกันโรคในเบื้องต้นนั่นเอง